Hello everyone สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกันอีกครั้งนะคะ Unit six Visiting the farm เราไปเที่ยวฟาร์มกันดีกว่าค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เรายังอยู่ที่ Unit six กันอยู่นะคะ Visiting the farm ฟาร์มของ Tom Uncle นะคะ ไปดูกันค่ะ นักเรียนคะก่อนที่นักเรียนจะไปดูโครงสร้างของประโยคนักเรียนมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะคำศัพท์คำแรกก็คือ feed the ducks ก็คือให้อาหารเป็ดคำศัพท์ที่สองนะคะ feed the fish ให้อาหารปลา milk the cows รีดนมวัวนะคะ collect the eggs เก็บไข่ milk the goat ก็คือรีดนมแพะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ride the horse นะคะ ride the horse ก็คือขี่ม้านะมาอ่านกันอีกเที่ยวหนึ่งนะคะคำแรกนะคะคำแรกก็คือคำนี้ค่ะ feed the ducks ให้อาหารเป็ด feed the fish ก็คือให้อาหารปลา milk the cows รีดนมวัว collect the eggs ก็คือเก็บไข่นะคะ milk the goat ก็คือรีดนมแพะคำสุดท้ายนะคะ ride the horse ก็คือขี่ม้าอันนี้คือคำศัพท์ที่นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะคะจำให้ได้แล้วเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปเรามาดูโครงสร้างของประโยคกันดีกว่านะคะนักเรียนมาดูรูปประโยคคำถามแล้วก็คำตอบเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในฟาร์มกันนะคะรูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he หรือ she นะคะ he ก็คือเขาผู้ชายคนเดียว she ก็คือเธอที่เป็นผู้หญิงคนเดียวไปดูโครงสร้างกันนะคะรูปประโยคคำถามนะที่นักเรียนจะได้เรียนก็คือการตั้งคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what นะคะ what ตัวนี้ตามด้วย does เพราะว่าอะไรเพราะว่า he หรือ she เป็นคนคนเดียวเขาเรียกว่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามเพราะฉะนั้น verb to do ที่ใช้จะต้องเป็น does ตัวนี้นะคะแล้วก็ตามด้วย do on the farm ถ้านักเรียนจะถามเกี่ยวกับว่าผู้ชายคนนั้นทำอะไร นักเรียนก็ต้องตั้งคำถามว่า What does he do on the farm? เขาทำอะไรในฟาร์ม ถ้าเป็นผู้หญิง นักเรียนก็ต้องตั้งคำถามว่า What does she do on the farm? เขาผู้หญิงทำอะไรในฟาร์มนะคะ ต่อไปไปดูโครงสร้างของประโยคคำตอบ รูปประโยคคำตอบนะ ถ้านักเรียนถามด้วย he นักเรียนก็ต้องตอบด้วย he ถ้าถามด้วย she นักเรียนก็ต้องตอบด้วย she นะคะ ถ้านักเรียนถามว่า What does he do on the farm? นักเรียนก็ต้องตอบว่า he ตามด้วยกิจกรรมที่ทำ หรือถ้านักเรียนถามด้วย what she do What does she do on the farm? นักเรียนก็ต้องตอบด้วย she นะคะ ตามด้วยกิจกรรมที่ทำ คือเอา she มาเป็นประธานอ้าวไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าถามด้วย What does he do on the farm? ก็ต้องตอบ he เนี่ยเป็นรูปเป็ดใช่ไหม สมมติว่าเราให้อาหารเป็ดใช่ไหมคะ ก็จะเป็น he feeds the ducks. He feeds the ducks. เขาให้อาหารเป็ด หรือถ้านักเรียนถามว่า What does she do on the farm? นักเรียนก็ต้องตอบว่า She feeds the ducks. เขาผู้หญิงให้อาหารเป็ดนะคะอ่ะไปดูรูปประโยคคำถามคำตอบแบบที่สองก็คือ ประธานเป็น they they ตัวนี้ก็คือเขาหลายคนนะคะ ไม่ใช่เขาคนเดียว เขาทั้งหลาย ไปดูรูปประโยคคำถามกันนะคะ รูปประโยคคำถาม นักเรียนจะถามด้วย what ตามด้วย do นะคะ do อ่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ใช้ does ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น they ก็คือเขาหลายคนจะใช้ do นะคะ เป็น What do they do on the farm? พวกเขาทำอะไรในฟาร์มนะคะ จะแตกต่างกันตรงนี้นะ ถ้าเป็น he หรือ she จะใช้ does ถ้าเป็น they จะใช้ do นอกนั้นเหมือนกัน on the farm เหมือนกัน ไปดูรูปประโยคคำตอบกันนะคะอ่ารูปประโยคคำตอบก็จะเป็น they เพราะว่านักเรียนถามด้วย they ใช่ไหม ก็เอา they มาเป็นประธาน ตามด้วยกิจกรรมที่ทำอ่ะไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างอ่า They brush the horses. They brush the horses. พวกเขาแปรงขนม้า ก็คือเขาหลายคน แปรงนี่เห็นไหมคะ brush the horse อ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โครงสร้าง ถ้าประธานเป็น he หรือ she verb ตัวเนี้ย เนี่ย verb ที่ตามมาก็คือ verb คือกริยา จะต้องเติม s อย่าลืมนะคะ ถ้านักเรียนตอบด้วย he หรือ she กริยาที่ตามมาเป็นเอกพจน์ ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สาม นักเรียนต้องเติม s ที่กริยาหรือที่ verb นะคะ แต่ถ้าประธานเป็น they เขาหลายคน verb ที่ตามมาหรือกริยาที่ตามมาจะไม่เติม s นะคะจำให้ได้นะ ไปดูตัวอย่างกัน คุณครูจะคุณครูจะสรุปนะคะ โครงสร้างคำถามให้นักเรียนนะคะ รูปคำถามรูปคำถามรูปแบบแรกนะคะ ก็คือถามด้วย he และก็ she ใช่ไหม จะเป็น what does he she do on the farm เวลาตอบก็ตอบ he หรือ she feeds the duck he feeds the duck หรือ she feeds the duck รูปประโยคคำถามที่สองประธานเป็น they นะคะ ก็จะเป็น what do they do on the farm? What do they do on the farm? เวลาตอบเอา they มาเป็นประธานก็เป็น they brush the horse. They brush the horses นะคะ ข้อสังเกตนะนักเรียนมาสังเกตดูนะคะ เห็นไหมที่คุณครูอธิบายในสไลด์ที่ผ่านมาก็คือว่าถ้าประธานเป็น he หรือ she verb ที่ตามมาจะเติม s he she feeds the animals หรือ he she brushes เนี่ย เห็นไหมคำว่าแปรงมาแปรงขนม้าจะเติม es เข้าไป หลังกิริยาที่ตามมานะคะ เพราะว่า he กับ she เป็นเอกพจน์บุรุษที่สาม verb ที่ตามมาจะต้องเติม es หรือ s อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะคะ อันนี้มาดูการตั้งคำถามแล้วก็คำตอบที่ จะให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ example ตรงนี้ example ก็คือตัวอย่างนักเรียน look at the picture ดูภาพ อันนี้คือเขา เขาผู้ชายคนเดียวใช่ไหม เขากำลังทำอะไร เก็บไข่อยู่ใช่ไหม เรามาดูรูปประโยคคำถามกันก่อน ขึ้นต้นด้วย what ใช่ไหมคะ อ่ะ he he แล้วต้องใช้ does ใช่ไหม เป็น what does he do on the farm? What does he do on the farm? เขาทำอะไรที่ฟาร์มอ่ะนักเรียนก็มาดูรูปภาพ เขาทำอะไรคะ เขากำลังเก็บไข่ก็ไปดู เออ เก็บไข่ ข้อความที่หมายถึงเก็บไข่คืออะไร ก็นำมาตอบก่อนนะคะ ก็เป็น he อ่ะถามด้วย he ตอบ he he เก็บไข่คืออะไรคะ collects the eggs. He collects the eggs. เขาเก็บไข่อยู่นั่นเอง โอเค มาดู example ที่สองนะคะ Look at the picture. เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพ เขาหลายคนไหม มีผู้ชายสองคนใช่ไหม เพราะฉะนั้นสองคนขึ้นไปเราต้องตั้งคำถามด้วย they นะคะ เป็น what do นี่เห็นไหม ตรงนี้นักเรียนจะใช้ does ไม่ได้ ต้องใช้ do เพราะว่าประธานเขาหลายคนคือ they เพราะฉะนั้นจะต้องเป็น what what do they do on the farm? What do they do on the farm? เวลาตอบก็เอา they มาเป็นประธานก็เป็น They milk the cow. They milk the cow. เขารีดนมวัวอยู่ เป็นยังไงคะจำให้ได้นะ ถ้าประธาน he she ให้ใช้ does แล้วกริยาที่ตามมาจะต้องเติม s ถ้าประธานเป็น they ให้ใช้ do แล้ว verb ไม่ต้องเติม s หรือ es โอเคนะคะะไปดูแบบฝึกหัดกันหรือ worksheet กันดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งอืมข้อที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะ ภาพคนกำลังให้อาหารเป็ดใช่ไหม แล้วประธานเป็นหลายคน ครูตั้งคำถามว่า What do they do on the farm? นักเรียนจะตอบว่ายังไง ให้เขียนลงในสมุดนะคะนักเรียน ต่อไป ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง What do she do on the farm? แสดงว่าภาพนี้เป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม พอถามด้วย she ใช่ไหมคะ เป็น What does she do on the farm? อ่ะ นักเรียนก็ต้องตอบตามภาพ โดยเอากริยาอะไรมา แล้วก็ประธานคืออะไร แล้วก็ข้อ สาม เป็นภาพคนขี่ม้าใช่ไหม ครูตั้งคำถามว่า what does he ทำไมถึงใช้ he ก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายนะคะ ก็เป็น what does she uh, what does he do on the farm? เวลาตอบนักเรียนก็เอาอะไรมาขึ้นหน้าประโยค ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she อย่าลืมกฎข้อนี้ นักเรียนทำให้ได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปดูสไลด์ที่ผ่านมาตรงที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู โอเคนะ Good luck ทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ Goodbye, see you next time.